วันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมให้นักเรียนบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน โดยช่วยกันเก็บขยะและทำความสะอาด บริเวณ
ไหน
สถานที่
เออ
จัดงาน ประเพณีของหมู่บ้าน มีการคัด แยกขยะ ที่เก็บได้ เพื่อนำกลับ มาใช้ ให้
ไหน หอมอไอไหม
ไม่
ไม้เอกใหม่
ใหม่ ส่วนที่ เหลือนำไปกำจัด อย่างถูกวิธี นักเรียนคัดแยก กระดาษ ขวดแก้ว และภาชนะ พลาสติก ออกจาก ขยะ เปียก ส่วน ใบไม้ ใบหญ้า
ตออางอตางไม้เอก
ต่างๆสามารถ นำไปทำปุ๋ยหมัก คุณครูชื่นชม นักเรียนทุกคน ที่ร่วมมือทำให้ชุมชนน่าอยู่
เก่งมากครับ
เดี๋ยว กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ให้ครบ 2,000 ไลค์นะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวตามไปบุกถึงบ้านเลย อ่ะผมอาศัยแล้วนะ กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์กันมาคนละ1ไลค์นะ แล้วอย่าลืมไปติดตามช่องอั่งเปาจอมZAA แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง TikTok ผมได้เลยครับ หวังเลยว่ามีคลิปตลกตลกไม่อะไรทั้งนั้น รับรองทุกคนลองไปดูกันดูนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ